That's why I love Nestle Crunch.
อยู่ผมริกคนเดิมครับ อยู่เกมใหม่ครับผม Car X Street นะครับ วันนี้เป็นเวอร์ชั่น Android ไทยนะครับผม ที่เพิ่งเข้า store ไทยในเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็เข้ามาเล่นได้ รถนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เห็นผู้เล่นนะ แต่วันแรกที่เข้ามาเล่นก็เห็นเยอะนะครับผม <coughs> บอกเลยครับ อย่ามองผมเป็นกล้วยแขกนะครับ ถ้าอยากแดกผมระวังร้อนปากนะครับผม หวานเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวหาทางออกจากที่นี่ก่อนจะไหนวะ เอ้ยเที่ยงออกอยู่ไหนอะ ลานจอดรถนี่มีทางออกไงวะ อ๋อยังไงทางออก เสียงพัดลมอาจจะเข้าไมค์หน่อยครับวันนี้ ร้อน อากาศเริ่มร้อนแล้วไปครับ เราจะไปซิ่ง เอาเงินมาจากบอทนะครับผม ตอนนี้เงินผมมี 6,000 นี่คือภาพกราฟิกในโทรศัพท์ผมนะ ก็สุดแล้วล่ะ คือปรับต่อไม่ได้แล้ว ผมปรับเป็นไฮแล้วนะ สุดแล้ว ก็ประมาณGTA V ภาพแบบปรับโลสุดอะตอนเนี้ย ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ขึ้นละ ก็หาอยู่ตั้งนาน คือเวลา mark จุดแล้วมันชอบ bug ไม่ขึ้นนะ โอ้โห แต่ละคัน มีไทอาร์กับไอมีซีวิกกับเราคันหนึ่งครับ คันดำ คันซ้ายมือผมอะ ไปครับ โอ้ แต่ละคันข้างหน้าเขามันนิสสันทั้งนั้นเลยนี่หว่า ต้นผมไม่แรงหรอก แต่ว่าแรงปลายกูมา เน้นขับไม่เน้นขิงครับผม ไปเดไปเดแซงไปเลยเอ้ย อุ้ย โดนแซงแล้วผม โอ้ย รถเมื่อกี้มันมาตัดหน้าผมวะ แล้วผมไม่ตัดหน้าเขาวะ ตามทัน ตามทัน ยังไงก็ตามทันครับ ไม่ได้เป็นห่วง เราแซงไม่ได้อยู่แล้ว รถผมมันมาปลายอะ รอบต้นมันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มาเลยอะ หวานเจี๊ยบอะ จะแจกบอยให้ดูอะ โอ้ ก็จะถึงเส้นชัยแล้วนี่หว่า ต้องเร่งเครื่องหน่อยละ เฮ้ย จะขี่มาทำไมวะ แซงได้ครับ เดี๋ยวซ้ายอ่ะเนี่ย บอกแล้วเล็บผมอ่ะ เน้นขี่ไม่เน้นขิง200บวกก็ทำมาแล้วคันเนี้ย โอ้โห ชน ไม่ชนวะ เป็นไงบอกแล้วเน้นขี่ไม่เน้นขิง โหได้ตังค์ทั้งวันหก ชนะไปแล้วอีกแมตช์หนึ่ง นะร้านแต่งอยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า ภารกิจก็อยู่ใกล้นะ แมปโดยรวมก็ใหญ่นะครับแต่ วันนี้ไม่เห็นคนเล่นมา2 วันแล้วนะผมอยู่ในโหมดออฟไลน์หรือว่ายังไงไม่รู้ ก็งงก็เล่นออนไลน์นี่หว่า ก็เปิดอินเทอร์เน็ตเล่นปกตินะ ไม่เห็นคนเล่นคนอื่นเลย เขาไปไหนกันหมดละ แต่งรถก่อน จัดไป ข้างๆรถผมก็แต่งมาเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ไม่แต่งเลยอะ ไล่เบา ถังใหม่ไหม กี่ลิตรวะเนี่ย พวกเคสปีดที่เพิ่มขึ้น แต่เพิ่มกิโล <laughs> ขึ้นมาอีก9 โลครับผมน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะนะเดี๋ยวคิดก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอก ส่วนตัว ปีกนกก็เปลี่ยนไปแล้วครับเบรกก็ จัดไปตัวสุดเหมือนกันตัวกลาง คิดก่อนนะครับเงิน 8,000 เราจะใส่อะไรดี จืดดุม ทำล้อยื่นนะครับอย่าเพิ่งล้อยื่นยังไม่เอา ดูทางของ Engine ก่อน กล่อง แพงจังวะ แต่มันเพิ่มเยอะอะ ใส่นี่คือแรงเลยเนี่ย 13,000 จัดกล่องก่อนไหมแล้วยังไงดีคิดก่อน หัวฉีด ขึ้นนิดหน่อย อะไรเนี่ย ฝาสูบ วาล์วนะวาล์วเพิ่มวาล์ว 8,000 เลยนะเนี่ย นี่เสือสูบครับ 9,000 นี่คือคอยดีป่ะ คอยเสีย คอยดีบ้าเลยคอยเสีย 4,000 นี่โหหมาเยอะนะ โอ้โห 5,000 นี่คิดหนักอยู่แต่คอยดีหน่อย คอยดีเป็น 4,000 เลยวะ ซื้อไปนี่ก็เหลือนี่เดียวเองเนี่ย โอ้โหแคมเป็นหมื่น ชุดคลัตช์ก็เปลี่ยนไปแล้ว ชุดเกียร์ โอ้นี่ไม่มีเงินนะ ชุดเพลาขับนะฮะ พูดผิด นี่ชุดเกียร์ แล้วอะไรเนี่ย ก็สปริง เหรอ สปริงหน้า สปริงหลัง บวกไป4เลย 3,000 น่าจะแพงหน่อย อ่ะใส่ก็ใส่ ตัวแรกก่อนแล้วกันเพราะเราก็ใส่ตัวแรกเหมือนกัน คำปีกนก จัดไป 2,000 ก็ 2,000 เนี่ยกลัวอะไรอ่ะ เป็น conformance จัดเองไหม ช็อคอัพ โชคอัพหน้าโชคอัพหลัง เดี๋ยวไปก่อนโชคอัพก็สำคัญนะครับในเวลาวิ่งในรถนะครับ ไม่ใช่ไม่จะเกี่ยวนะครับผม แล้วก็มีแต่งอะไรบ้าง เพียงแต่เยอะขึ้นก็โอเคอุ้ย ชนรถเขา ไปครับไปที่ภารกิจ quest ครับผม มันจะวิ่งดีขึ้นนะ เหมือนจะหรือว่าผมคิดไปเองก็เปล่าไม่รู้ มันรถวิ่งดีขึ้นเหรอ ไปต่อ ค่อยปิด quest ไปก่อน ค่อยปิดเครื่อง <laughs> ปิดเกมเดี๋ยวก็ปิดเครื่องเริ่มร้อนละ เล่นไม่ไหวละ ไป ไม่ต้องผ่อนครับผม ไปเดไปเดไปเดครับไปเด โอ้ภารกิจวนครับผม ครับวนระยะไกลครับไปดีครับรออะไรอ่ะ แตกแดกอย่างเดียวอ่ะ ลอยลำได้แดกอย่างเดียวครับรถผมอ่ะ เหี้ยเอ้ย ตอนนี้จะแพ้ว่ะ ไม่คุ้นกับสนามนี้เลย โอ้ยไปชนอะไรอ่ะ จะดิฟก็ไม่กล้าดิฟเมื่อกี้ แพ้ละไปเริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร อ๋อวนวนวน ภารกิจวนนะผม เนี่ยถ้ากดดิฟมันก็อย่างเงี้ย ภารกิจวนนี่ก็ทำลำบากขนาดเนี้ย ถ้าภารกิจวนอย่างเงี้ยมันต้องไปเน้น torque ละ แรงปลายไม่ต้องเน้นเท่าไหร่ เพราะยังไงซะมันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นอ่ะ มีคนเริ่มเป๋แล้ว แพ้วะ โอเวอร์รันครับผมจบ ได้300ไม่คุ้มเสียตังค์กับแต่งมาเลยเมื่อกี้กู ทำไม โอ้โหตาสอง ต้องสองยกวะไม่ได้วะยกเดียว พุ่งชนตูดแม่งเลย ยังไงก็ไม่ชนอยู่แล้วตูดรถพวกเนี้ย จะมาเบียดหาพ่อมึงเหรอ ธุรกิจวนต้องลอยลำให้ได้มาก ที่สุดหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับผม เพราะว่ามันต้องเน้นแบบ torque หน่อยนึงต้องเน้น torque ให้มันกระทืบได้ระยะสั้นแล้วมันไปไวอ่ะประมาณนี้นะครับ กูสาเปลี่ยนปีกนกมาแล้วเนี่ยเพื่อจะชนะพวกมึงนะเนี่ย ถ้ามาโดนพวกมึงแดกนี่มันคืออะไรวะ หลายรอบแรกเราแพ้รอบสองเราร่วมเรียนรู้ครับผม สนามเป็นยังไงเราตามไปเรื่อยๆครับ ไอสัตว์อย่าบังกู เดี๋ยวโค้งให้ไกลที่สุดครับนี่โค้งให้ไกลสุดโดนแซงไว้ครับ แข่ง2รอบ โอ้ยนอแมง นี่สิมันยากก็ซ่าแต่ว่า เราแซงได้ทิ้งห่างไอ้คันเขียวนี่ได้ก็โอเคแล้วเนี่ย ได้แล้วครับ สนามแคบเล่นยากว่ะ รถผมเป็นรถแรงปลายแล้วมันคุมไม่ได้อะตอนนี้ระยะสั้นอะ เราต้องหารถทอร์กมาเล่นอะ รถแรงบิดเยอะๆอย่างเงี้ย พวกรถเมกันอะจะเป็นอย่างนั้น จะได้ คอยเปิดในตัดเป็นจังหวะจังหวะครับ กลับมาพอดีเนาะ AI ก็ จะให้ GM คุณปรับตั้งค่า AI ใหม่คุณเลย ไม่ต้องมาขี่เกะกะเขาอย่างเงี้ยเพื่ออะไรอะ รัสเซีย ได้อยู่อัตรานี้ ชนะโอเครอบ2ชนะรอบแรกแพ้ไป รอบแรกการเรียนรู้รอบ2เราต้องเข้าใจกับมันละ น้ำมันหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห GTR เหรอวะเนี่ยข้างๆกูเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่วะ มิตซูบิชิ มาเดี๋ยวเจอ Civic Honda แดกอะ Honda ผมเน้นขับไม่เน้นขิง มาเดี๋ยวชนไปดิชนไปดิชนไปดิ เน้นขับไม่เน้นขิงแต่ว่ารถเขาไวกว่าวะ โคตรไวเลยลู่ลมกับกูอีกแล้วนะ เนี่ยตามทันยังไงก็ตามทัน แต่ข้างหน้าต้องเบรกแล้วครับผม ชะลอรถ ไป โอ้รถมันลอยลำกว่าเราอะ ไปเลยไปเลย รถกูวิ่ง108นะ รถกูวิ่ง190เลยนะ ไหวเหรอ ไหวเหรอเพื่อนไหวเหรอกูเนี่ยไหวเหรอ แม่งวิ่ง200แล้วเมื่อไหร่ข้างหน้าเนี่ย เมื่อไหร่มันจะเสียหลักวะ ไม่ยอมเสียหลักนาทีแล้ว frame rate ตกไปเรื่อยๆเลย มาเด้มาเด้มาเด้ รถมาแล้วเนี่ยเห็นไหมแรงปลายมาแล้ว ว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนครับฮอนด้า โลกเปลี่ยนเนี่ยล่ะเกือบชน โอ้มองอะไรไม่ทันเลยวะ ภาพแม่ง render ช้ามากเลย เอ้ยชนะชนะเป็นไงล่ะเลยละชนกงไปดิโอ้โหตกหนึ่งที เชี่ยรถแรงเกิน โอเคครับปิดคลิปแล้วตอนนี้ ใครที่เข้ามาดูผมใหม่ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ขออนุญาตไปพักเบรกก่อนนะครับผม เติมน้ำมันให้รถด้วย โอเคครับ ขอปิด